ส่วนของน้องฟรีนเป็นไงบ้าง ตอนนี้สภาพจิตใจ
อืม
เออกับเรื่องที่มันเกิดเนาะ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเรียบร้อยค่ะจิตใจก็หนูว่าน่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าหลังหลังจากที่หนูเข้าบำบัดตั้งแต่รอบที่แล้วมันก็รู้วิธีว่าแบบโอเคมันจะต้อง
อืม
protect จิตใจยังไงมากขึ้นค่ะ
อืม
อืมอืม
ใช่
นี่คือพบคุณหมอหรือว่ายังไง
พบอ้อนักจิตวิทยาค่ะนักจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะใช่เพราะว่าตอนแต่ตอนตอนแรกที่หนูเป็นอ่ะตอนนั้นหนูเป็นวิตกกังวลกับ
เออ
panic อยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะพอเจอเรื่องนี้ก็เหมือนหนักกว่าเดิมแต่ว่าก็ยังยังคงรู้วิธีว่ามันจะจะควร
อืม
protect ตัวเองยังไง
ตอนตอนแรกเราเหมือนดีลกับตรงนี้ได้ไหมคะพอเรื่องมัน
อืม
อู้
เกิดขึ้นมา
ตอนตอนแรกแบงค์เหมือนกันค่ะใช่แบบพอวันวันแรกที่รู้ก็
อืม อืม
โอโอแบบ
อืม
แบงค์ใช่ค่ะแต่ว่าถือว่าต้องต้องคงสภาพการเป็นศิลปินนักแสดงให้ได้เพราะว่าพอรู้ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็ทำงานเลย
อืม
เออ
แบบว่า
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับน้องฟรีนคืออะไรคนรอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
คือหนูว่าทุกๆทุกๆคนสำคัญกับหนูหมดเลยหนูว่าต้องต้องต้องเบนให้ได้ว่าแบบว่าอะไรคือจุดที่เราจะมาหาตรงกลางกันมากกว่าค่ะใช่เพราะเราก็คุยกับทุกๆฝ่ายเลย
อืม
เออแสดงว่ากำลังใจก็มากๆจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะทั้งทั้งเอ่อในค่ายแล้วก็นอกค่ายรวมถึง
แป๊บนึงลูกไม่เป็นไรพูดเลย
ไม่เป็นไรจ้ะเขาเขาไฟดับ
ไฟดับเลย
อ๋อ
อ๋อไฟดับ
ทั้งในค่ายทั้งในค่าย
แล้วก็แล้วก็แฟนแฟนคลับทุกๆคนใช่ค่ะจริงๆพอพอรู้เรื่องราวว่าเกิดขึ้นยังไงทุกคนก็โฟกัสในส่วนของคดีความ
อืมอืม
อืม
อย่างวัน
ในส่วนของเบกกี้เองมีให้กำลังใจพี่ฟรีนไงบ้าง
อืม
อ๋อก็ให้กำลังใจตลอดค่ะก็บอกว่าหนูอยู่ข้างๆนะมีอะไรคุยได้อย่าเก็บไว้คนเดียว
ใช่
อืม
ไม่อยากให้ panic เองหรือว่ารู้สึกไม่ดีเองคือถ้าช่วยอะไรได้ก็ก็เต็มที่
อืม
ใช่เพราะว่าเราเราคุยกันทุกเรื่องเลยแล้วก็อย่างวันแรกที่คนแรกที่รู้ก็คือเขา
ใช่ อืม
อืม
ใช่ก็คือแบบมานั่งคุยกันแล้วก็
เออ
เออ
ก็ปลอบปลอบ
มีจังหวะไหนที่เราซึ้งกันมากที่สุดครับฟรีนซึ้งเบกกี้ที่สุด
โหมันคงเป็นเป็นช็อตที่หนูทำงานวันแรกแล้วหนูร้องแบบ
อืมอืมอืม อ่าอย่า
ร้องไห้เราเศร้าตลอดเวลาที่แบบ
อืม
พูดถึงอะไรไม่ได้เลยหนูจะร้องไห้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็ถามมาแบบ
อืมอืม
เป็นอะไรใช
เกิดอะไรขึ้น่ใช่แบบเพราะว่า
เห็นแล้วว่าแบบแววตาไม่สดใสตอนแรกนึกว่าป่วย
อืม อืมอืมตอนแรกเพราะว่าลงจากเครื่องพอดีใช่ค่ะแล้วพออีกวันหนึ่งก็ทำงานก็เลยแบบ
อืม
โอเค ตอนแรกเราจะไม่พูดกับใครแล้ว เพราะว่าแบบมัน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 ต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะๆก่อนนะคะ
อืม อืม
ก็เลยแบบโอเคเออลองบอกน้องคนแรก
อืม อืม
อ่าพอพอเบกกี้รับรู้ว่าคนข้างๆเราเริ่มแบบข้างในเขาไม่ดีแล้วเราให้กำลังใจเขายังไงที่แบบเอ้ยให้เขาผ่านไปได้
คือ วันนั้นหนูจำได้เลยว่าหลังจากถามว่าพี่ฟรีนเป็นอะไรพี่ฟรีนก็พา
ร้องไห้กันทั้งคู่
พาเข้าห้องน้ำแล้วก็แล้วก็
เราไปยังดู
แล้วก็กอดแล้วก็แบบพี่ฟรีนก็ค่อยๆร้องไห้ค่ะแล้วหนูบอก
เออ
it's okay ไม่เป็นไรยังไงก็จะผ่านไปได้แบบ
อืม
นำด้วย
ใช่แล้วน้องก็ร้องด้วย
หนูใครใครเป็นนักร้องนำเบกกี้เหรอ
ใครนำใครนำก่อน
เราเราร้องนำแล้วน้องร้องตาม
อ๋อเราเป็นนักร้องนำเออ
ก็เลยเป็นดูโอใหม่
ใช
Yes.
่
<laughs> อันนี้เรื่องเศร้าอยู่เนาะเนี่ย
หนูรู้สึกว่ามันไม่ควรมีใครสักคนต้องมาเจอเรื่องแบบ
ไม่ไม่ใช่
อืม
นี้ใช่ค่ะมัน invade privacy
ใช่ค่ะไม่ไม่ว่าใครก็ตามอะเนาะ
เออ
สุด
อืม
อ่าแต่ว่าอย่างอีเวนต์หลาย ๆ วันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ก็พิสูจน์ว่ากำลังใจเราไม่เคยหายไปเลยแฟนคลับคือเยอะเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เคารพแล้วก็เข้าใจในทุกๆการเดินทางของของเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
เออ
ก็อยากอยากให้อยู่แบบนี้นานๆ แล้วก็หวังว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้
อืม
เออ
ส่วนในส่วนของคดีความไปสามารถพูดได้มากน้อย
เออ
โอ้พูดพูดพูดได้ค่ะ
แค่ไหน
แต่ว่าหนูหนูไม่
อืม
ๆอืม
ที่ที่ไม่ได้อยากออกมาพูดเพราะว่ากลัวรูปคดีความมันจะเสีย เพราะว่า
อืม
เราก็ดำเนินการไปในระดับหนึ่งมากๆค่ะหนูหนูรู้สึกว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าหลายคนรู้สึกเป็นห่วงในเรื่องของ
อืม
อืม
privacy เนาะเพราะจริงๆ
เออแต่
เราเรา
มันมันค่อนข้าง sensitive มาก
เข้าใจค่ะ คือเราติดตามคดีความตลอด หนูก็คุยกับพี่ทนายตลอดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เร็วๆนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่คืบหน้าเกิดขึ้นค่ะ
อืม
จริงเราอยากให้เคสเราเป็นกลายเป็นเคสตัวอย่างสำหรับการแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปเลย
อยากให้เป็นเคสสุดท้าย
อืม
อืม It should not happen.
เลยแบบหนู ใช่หนูไม่อยากให้ใครจะต้องมารู้สึก
อืม
กับความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยค่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ protect จิตใจตัวเองได้ดีขนาดนั้น อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เลยจริง ๆใช่
อืม
มันถึงขั้นนั้นเลยจริง ๆ ค่ะ แบบถ้าสมมติว่าหนูไม่มีกำลังใจหนูไม่
อืม
ไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูอู้เป็นเรื่องยากกับการที่อยากอยากมีชีวิตอยู่ต่อมาก
อืม
ๆเลยใช่เคยถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
อืม
อืม
เพราะหลายคนก็เริ่มเริ่มเป็นห่วงความรู้สึกของศิลปินเนาะรวมถึง
มอง
อืม
ขอบเขตของอะไรที่ควรและไม่ควร
อืม
ค่ะใช่
ด้วย
อยากอยากให้ทุกคนโฟกัสกับเรื่องคดีความมาก ๆแล้วก็อยากให้แบบอย่างอย่างที่หนูบอกว่าหนูจะต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดจะเอาเขามา
อืม
ลงโทษ
ลงโทษให้ได้ใช่
อืม
รับโทษให้ได้
มอง